นายสุภสิทธิ์ล่ากองนายอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนได้แถลงการจัดงานประเพณีแห่แค่หลวงจุดคบไฟถวายเป็นพุทธบูชาหนึ่งเดียวในโลกร่วมกับคณะสงฆ์หน่วยงานราชการและประชาชนร่วมกันจัดงานประเพณีแห่แค่หลวงจุดคบไฟถวายเป็นพุทธบูชาหนึ่งเดียวในโลกระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้
งานแค่หลวงประจำปีปีนี้ครับเขาจัดในวันที่ 25-26 พฤศจิกายน 2555 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอ งานแห่แค่หลวงประจำปีนี้เขาก็จัดกันมาทุกปีนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 40 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ที่อื่นนั้นเพิ่นอาจจะบ่ไม่มีเหมือนเฮานะครับเพิ่นอาจจะเคยมีและอาจจะ ล้มลายหายสูญไปแต่ของบ้านโฮเฮานั้นยัง ทำกันมาจนต้องฮอดปัจจุบันนะครับ
ทอดต่อไป ผมเชื่อว่าการดำเนินการจัดงานประเพณีแห่แค่หลวงในวันนี้ สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องได้เป็นอย่างดี จากการสังเกตที่ได้เห็น หน้าตาของผู้คนในวันนี้นะครับ ถือว่าทุกท่านเนี่ยได้รับอานิสงส์ สำคัญตั้งแต่เริ่มทำ
ในปัจจุบันเฮานี่ก็เอามาทำในปีนี้นะครับเขาก็ทำเพื่ออิงอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมครับสืบทอดประเพณีให้ลูกให้หลานได้เรียนรู้ต่อกันไปนะตั้งแต่เริ่มมามีชุมชนบ้านโฮงเฮากัน เริ่มมีการตั้งธรรมหลวงกันเริ่มมีประเพณีเดือนยี่อย่างต่างกันนะครับมีการตั้งธรรมหลวงกันในประเพณีเดือนยี่ก็จะมีการแห่แค่หลวงมาตั้งแต่ตะก้อนนะครับในจนถึงปัจจุบันนะครับเราก็แต่ละหมู่บ้านก็มีการฟื้นฟูประเพณีแห่แค่หลวงขึ้นมาให้ต้นรักมันเป็นอย่างไรนะครับแค่หลวงนั้นเป็นแค่ที่บ้านเฮาใจตามเนี่ยนะครับแต่เพิ่นเอามาไปตามปูจา เป็นพุทธปูจาพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ปูจาพระพุทธเจ้าในเนื่องในประเพณีจัดเทศมหาจาตินะครับหรือตั้งธรรมหลวงนะครับ แล้วก็จะใช้แค่หลวงนะครับเป็นองค์ประกอบกันธรรมกันสุดท้ายครับคือกันนครกันนะครับทำแต่ละกันของเทศมหาจาตินะครับเขาจะมีการประดับตกแต่งครัวกันธรรมเนี่ยให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาในนิทานธรรมแต่ละกันแต่ละกันนะครับจะมีการคัดราชวัตรมีเขาวงกตมีตัวนั้นตัวนี้มีตุงมีเตียนมีนั้นมีนี้มีรูปสิงสารสัตว์รูปเสือรูปมีต่างๆนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาในธรรมโดยประกอบเนื้อเรื่องเพื่อชักจูงให้คนได้ฟังแล้วก็ได้จินตนาการคิดถึงเรื่องใน ประวัติชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องกันสุดท้ายนะครับกันนครกันเป็นกันที่พระเจ้า เวสสันตระนะครับได้รับ อัญเชิญเสด็จนิวัตสู่พระนครเมืองสีปีตามเนื้อท้องนิทานธรรมก็จะมีการเฉลิมฉลองเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ดีอกดีใจจุดถีบโคมไฟปูจาเฉลิมฉลอง แล้วก็มีการจุดแค่เทียนไฟอย่างต่างโดยเพื่อให้แสงสว่างนะครับ ไอ้ตรงนั้นแหละครับมันก็เลยเป็นฮีตฮอยที่ทางอำเภอบ้านโฮงเฮาในพื้นที่อำเภอบ้านโฮงเฮานิยมทำกันเทศกันสุดท้ายที่มีแค่หลวงประกอบนะตอนแรกๆนะครับอันครั้งนี้มันจะมีร่วมกันทั้งโรงเรียนทั้งวัดทั้งหลายๆแห่งครับมาร่วมกันสถานศึกษาท้องถิ่นท้องที่เขาก็ร่วมกันโดยเฉพาะเน้นเรื่องการสืบสานองค์ความรู้ให้ไปทางโรงเรียนอย่างตัวนะครับก็จะมีนักเรียนนักอย่างต่างได้มาเรียนรู้แต่ละโรงเรียนนะครับ
การจัดงานในครั้งนี้เป็นจัดงานที่น่าภาคภูมิใจของ พี่น้องของอำเภอบ้านโฮ่ง ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือการรักษาความสงบเรียบร้อยพี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือดีไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทหรือเรื่องที่เกี่ยวกับสร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ในส่วนของโครงการที่มีส่วนสนับสนุน ที่ให้พี่น้องประชาชนของอำเภอบ้านโฮ่งได้รู้จักคำว่าวัฒนธรรมประเพณีของแค่หลวงในส่วนหนึ่งคือเป็นประเพณีที่น่าจะมีการรณรงค์หรือ เป็นการสืบทอด
ยิ่งสำคัญไปกว่านั้นครับเรายังเป็นการจัดเนื่องในโอกาสฉลองพุทธชยันตีครับครบ 2,600 ปีนะครับตัวเองนะครับ แล้วก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 85 พรรษาและเรื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับทรง พระชนมายุครบ 80 พรรษาตัวเองนะครับ และกรณีสำคัญครับอำเภอบ้านโฮ่งครับได้จัดตั้งแต่เป็นกิ่งอำเภอมาจนถึงอำเภอปัจจุบันนะครับได้ 95 ปีครับหลังจากแยกเป็นกิ่งอำเภอบ้านโฮ่งแยกจากเมืองปากบ่องมานะครับได้ 95 ปีปีนี้พอดีนะครับเขาก็ในเรื่องหลายๆโอกาสนะครับเขาจัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อรำลึกนึกถึง ความเป็นมาของประวัติศาสตร์ของบ้านของเมืองนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวโดยเพื่อถวายเป็นพุทธชยันตีตัวนี้ครับเราจะมีนิทรรศการสืบสานที่สำคัญที่สุดครับเนื่องจากเป็นงานที่มีความสำคัญเป็นงานประเพณีเป็นงานอนุรักษ์เชิดชูวัฒนธรรมและเป็นงานเฉลิมพระเกียรตินะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับงดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่จัดงานจนถึงห้ามขายครับในบริเวณงานครับกับบริเวณใกล้เคียงกับงานการจัดงานในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาตัวเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีตัวนะครับเป็นเฉลิมพระเกียรติตัว ครับอันนี้เป็นจุดหลักของเขานอกจากนั้นถ้าเขาบ่ขายบ่ดื่มบ่ขายเป็นงานในงานของเขาหมดนะครับมันก็เป็นการปฏิบัติตนเป็นในฐานะที่เป็นพลเมืองดีนะครับ
การรณรงค์ของสสในเรื่องของการปลอดเหล้านั้น ผมหันตัวนะครับเพราะว่า ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแม้แต่วัฒนธรรมประเพณีต่างๆนั้นเราจะต้องเอาเนื้อหาสาระอย่างแท้จริงถ้างานบ้านเฮาตอนนี้มันแค่เลยเถิดในเรื่องของวัฒนธรรมไปจะมีว่างานใดต้องมีการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกิดขึ้น ดังนั้นทางรัฐบาลก็หันควรตัวแล้วว่ามีพรบลักษณะ มีพรบแอลกอฮอล์ปี51ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เขาจะตอบสนองนั้นจะต้องงานหลักๆของอำเภอนั้นเขาจะต้องเปลี่ยนแบบอย่างที่ดี ของพี่น้องในชุมชนเรา
ประเพณีต่อมาคือว่า ในงานต่างๆไม่ควรจะมีการดื่มสุราหรือเครื่องดื่มของมึนเมานะครับก็ต้องนำเรียนว่าในบริเวณของที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่งเป็นหน่วยทางราชการเราก็ได้ขอร้อง ขอความร่วมมือนะครับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะห้างร้านต่างๆที่ออกร้านในเขตในบริเวณงานนี้ก็ไม่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มนะครับเมื่อแอลกอฮอล์แล้วก็เวลาวันที่มีการแห่แค่หลวงในวัน26ครับก็ เห็นนะครับการเดินตามถนนเนี่ยเข้ามาร่วมงานก็ไม่มี เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ดังนั้นในเรื่องของการปลอดเหล้าในงานแค่หลวงนั้นเป็นสิ่งดีอย่างยิ่งเพราะว่าเขาจะได้ส่งเสริมวัฒนธรรมเขาได้อย่างแท้จริงแล้วถ้าเขามีการ ดื่มแอลกอฮอล์กันขึ้นไปว่าเหล้าว่าเบียร์นั้นมันก็สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนั้นก็ ทำให้วัยรุ่นนั้นคึกคะนองแล้วก็ หัวใจแท้ๆนั้นผมหันตัวครับในเรื่องของสสที่มารณรงค์ในเรื่องของงานปลอดเหล้าของ แค่หลวงของอำเภอบ้านโฮ่งในปีนี้ผมหันตัวเป็นอย่างยิ่งแล้วงานออกมาภาพรวมในปีนี้การทะเลาะเบาะแว้งก็มามีนะครับพอก็หันตัวในแล้วส่วนตรงนี้ก็คงจะขยายผล ในตำบลแล้วก็ในหมู่บ้านต่อไป
จากการติดตามนะครับข้อมูลต่างๆจากส่วนราชการต่างๆแล้วก็พี่น้องประชาชนของอำเภอบ้านโฮ่งก็มีการตอบรับในสิ่งที่ดีนะครับว่าโครงการของ โครงการปลอดเหล้านะครับในงานประเพณีต่างๆหรือว่าโครงการของสสนะครับสสสนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำต่อเนื่องนะครับเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับงานต่างๆของอำเภอบ้านโฮ่งหรืองานประเพณีต่างๆเพื่อจะเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้ขยายผลในระดับพื้นที่ต่อไปนะครับในส่วนของอำเภอบ้านโฮ่งก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในโครงการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนของอำเภอบ้านโฮ่งรู้จักคำว่าประหยัดอดออมนะครับ
แต่เราไม่ชอบ เพราะว่าหนึ่งป้องกัน ทะเลาะวิวาทในงาน
งานไหนก็ตามไม่ควรมีเหล้าหรือบุหรี่หรือแอลกอฮอล์เพราะว่า จะเกิดอุบัติเหตุมากมาย แต่โครงการนี้ ทำให้เหล้าหรือบุหรี่ในงานบุญลดลงและทำให้อุบัติเหตุอาจจะลดลงด้วย
ค่ะและโครงการนี้เป็นโครงการที่น่ายกย่องอีกโครงการหนึ่ง ซึ่งเป็นโครงการที่ดีในเรื่องของปัญหายาเสพติดและ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อยู่ในจักรคำคณาธรค่ะ เห็นด้วยนะคะที่งานนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าจะได้ลดการมีอุบัติเหตุด้วยนะคะ แล้วก็ลดการทะเลาะวิวาทค่ะต่อยตีในงานด้วยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเห็นด้วยค่ะ ซึ่งนโยบายนี้ทำให้เวลาเรามาเที่ยวกับครอบครัว ไม่ต้องหวาดระแวงเรื่องเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันค่ะ
ก็ดีใจนะเจ้า ที่ทุกภาคส่วนในอำเภอบ้านโฮ่งของเฮาคือความร่วมมือกับการจัดงานแค่หลวงปลอดเหล้าเป็นอย่างดี ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ เยาวชน คนต้นแบบ มาร่วมกันเฝ้าระวังร่วมกับโครงการของเฮาตุย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะเจ้าที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับการจัดงานประเพณีในครั้งนี้ ให้บรรลุจุดประสงค์ของทางอำเภอบ้านโฮ่งของเฮา ทำให้มีงานประเพณีแห่แค่หลวง แล้วก็ยังมีการปลอดเหล้าจริงๆ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการส่วนสาธารณะทางที่ราชการจัดขึ้นจนถึงงานประเพณีต่างๆนะครับในวัดในวาในโรงเรียนอย่างต่างๆนะครับ เป็นการที่เขาปฏิบัติตามกฎหมายนะครับซึ่งก็ขอความร่วมมือพี่น้องทุกคนครับที่ได้มาร่วมงานครับมาด้วยจิตเจตนาศรัทธาแท้ๆนะครับบ่ต้องมีเครื่องดื่มอย่างต่างมาเจือปนนะครับเรามาทำในเรื่องเป็นพุทธบูชาส่วนพี่น้องที่จะมาค้ามาขายเครื่องของบริเวณอย่างต่างๆนะครับในบริเวณนี้เขาก็จะห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับในบริเวณงานนะครับจนถึงใกล้เคียงครับเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงเป็นเรียบร้อยด้วยดีครับ
โดยรวมแล้วถือว่าประสบความสำเร็จ เยอะอะค่ะ เรารณรงค์โดยเครือข่ายองค์กรลดเหล้าที่เข้ามามีส่วนร่วม ทำให้งานแค่หลวงปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
แนวความคิด ที่จะจัดงานประเพณีการแห่แคร่หลวงโดยการปลอด สุรา และก็อบายมุขต่างๆทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย มีความยินดีมากครับเนื่องจากตรงกับ ความต้องการของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนื่องจากสุราเป็นสาเหตุ ต่างๆเช่น การก่อความเดือดร้อนวุ่นวายเมาสุราอาละวาดทะเลาะกันวัยรุ่นตีกันนะครับและที่สำคัญ เป็น บ่อเกิดของอุบัติเหตุนะครับดังนั้น ทางสถานีตำรวจภูธรบ้านโฮ่งขอวิงวอนครับให้ร่วมกันนะครับงดเหล้า นะครับสุรายาเสพติดทุกชนิดรวมทั้งผู้ขายด้วยนะครับ ในบริเวณสถานที่จัดงาน ครับเป็นสถานที่ราชการมีความผิดตามกฎหมายนะครับก็ขอเตือนมาและก็ขอวิงวอนมาด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรบ้านโฮ่ง
ในส่วนของภาพรวมที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าเนื่องจากว่ามันมีการจำหน่ายลดลงการกินที่ลดลง แล้วก็เป็นประเพณีที่เราเน้นประเพณีอนุรักษ์ของพื้นเมืองทางเหนือแต่ก็เลยทำให้ บรรยากาศมันออกมาเป็นสไตล์ล้านนาแบบสไตล์เมืองเพราะฉะนั้น เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจากในงานหรือว่านอกงานหรือว่าปัญหาเรื่องของทะเลาะวิวาทของละอ่อนซึ่งมันเคยเกิดเป็นประจำเนี่ยปีนี้ในงานแค่ของประเพณีของเราเนี่ยมีทั้งอุบัติเหตุแล้วก็มีงานชกต่อยซึ่งกันและกันซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทางสสร่วมกับทางอำเภอบ้านโฮ่งร่วมกับในส่วนของการรณรงค์ต่างๆที่ มีงานประเพณีปลอดสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ประสบความสำเร็จ ชาวบ้านโฮ่งก็พอใจ หลังจากที่จัดงานแล้ว เขาห้องมองว่า feedback กลับมาทุกคนก็ เขาก็บอกว่างานโดยรวมและปีนี้ดีค่ะถึงงบประมาณเราจะน้อยแต่งานออกมาคือ มีความสุขในการเที่ยวงาน
การจัดงานแค่หลวง ไม่ใช่เฉพาะปีนี้ที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นงาน รณรงค์แห่แค่หลวงที่ ไร้แอลกอฮอล์ซึ่งในปีนี้เนี่ยผมก็ได้เดินรอบงาน นะครับก็ต้องขอชื่นชมในความ สำเร็จเอาจริงเอาจังของท่านนายอำเภอและก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับที่ไม่มีร้านค้าขายแอลกอฮอล์ในบริเวณงาน ถึงแม้จะมีบ้างในนอกบริเวณงานก็ถือว่าการปฏิบัติตามกฎหมาย ในเรื่องของการห้าม ขายในสถานที่ราชการเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับผมคิดว่าเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ ผู้ที่ดื่มสุราเนี่ยตระหนักนะครับว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
สำหรับงานการจัดงานแค่หลวงปลอดเหล้าของ อำเภอบ้านโฮ่ง ในส่วนของเครือข่ายงดเหล้าภาคเหนือตอนบนต้อง แสดงความยินดีและก็ชื่นชมอย่างมากนะครับในการกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าที่จะนำร่องแต่ภาพที่ออกมานี้นะครับเครือข่ายทั้ง8จังหวัดภาคเหนือตอนบนก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เครือข่ายในพื้นที่ได้ดำเนินการแล้วก็ขอชื่นชมในเรื่องของการจัดงานอย่างมีส่วนร่วมนะครับจะเห็นได้ชัดว่าทั้งท่านนายอำเภอเองก็เป็นแม่งานค่อนข้างสำคัญนะครับเป็นแม่งานสำคัญที่ผลักดันให้งานนี้ ไปต่อได้นะครับทั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางโรงพยาบาล แล้วก็เครือข่ายภาคประชาชนที่ ไปประสานความร่วมมือในทุกส่วนนะครับ งานนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่นใจให้กับหลายพื้นที่นะครับ ที่กำลังจะจัดงานลักษณะนี้นะครับ มองว่าเป็นการทำงานเพื่อการปรับเปลี่ยนทัศนคติทางสังคมนะฮะหลายคนคิดว่าการจัดงานที่ปลอดเหล้าจะมีความสุขจะมีความสนุกได้อย่างไรนะครับ อย่างน้อยการจัดงานที่อำเภอบ้านโฮ่งเนี่ยทำแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการจัดงานที่ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ปราศจาก น้ำเมานี้นะครับนำความสุขมาให้ได้นะครับ เห็นจากเรื่องของไม่มีเรื่องการเกิดเหตุต่างๆนี้นะครับ หลายคนมีความมั่นใจในการเที่ยวงานที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ การจัดงานที่นี่นะครับ จะเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายจังหวัดที่ยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับ ว่าการจัดงานที่ไม่มีเครื่องแอลกอฮอล์มาเกี่ยวข้องเนี่ยจะโดนชาวบ้านต่อว่าหรือเปล่าเนี่ยนะครับ จะเดินสังคม ต่อต้านไหมนะครับว่าการจัดงานที่นี่เป็นรูปแบบที่ดีมากนะครับ ในการทำงาน แล้วก็คิดว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยน่าจะขยายผลให้เกิดขึ้นในครอบคลุมในภาคเหนือด้วยนะครับ ในการจัดงานเชิงพื้นที่แบบนี้นะครับ ขอชื่นชมและก็แสดงความยินดีด้วยครับ
บ้านโฮงแห่งนี้มีถิ่นลำเนา อยู่ท่ามกลางขุนเขาที่หมู่เฮาเรียกเขาดอยการมีแร่นานาใต้ผาที่สูงตระหง่านเวียงวายเมืองในตำนานพระยาจันทร์สร้างท่ามกลางพงไพร
บ้านโฮ่งนี้คือเมืองกสิกรรม ผู้คนขยันงานทำเกษตรกรรมเนื้อที่อื่นใด เขียวมรกต อนาคตมะม่วงเมืองไทย กระเทียมหอมแดงลำไย 1,060 ใหม่เกิดในบ้านเฮา
ถ้ำหลวงผาเวียงคู่เคียงน้ำตกวังหลวง พระบาทสามยอดสามดวงหอไตรห่วงไว้ลายเก่าพระเจ้าตนหลวง หลีกเคราะห์สะดอกภัยให้เรา เสลียมหวานพระรูปแก่เก่าจากต้นสะเดาเล่าลือไป ไกล
ใครได้มาเยือน